กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไรเดอร์เวทมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ เรามาเริ่มรายการกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโลคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ วันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น สิบ ใบค่ะ และจะอ่านไพ่ เรียงตามตำแหน่งนะคะ ทั้ง สิบ ตำแหน่งที่ได้นะคะ การเรียงไพ่ในแต่ละตำแหน่งนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะท่านผู้ชม ใบแรกค่ะ ได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ เขาบ่งบอกให้ทราบว่าในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ในตลอดเดือนกรกฎาคมนะคะ ตัวท่านเองมีในด้านของภารกิจเนี่ยที่ยุ่งมากเลยทีเดียวนะคะนะมีทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านต้องเร่งรีบลงมือทำนะคะ อย่างด่วนๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ สิ่งที่จะทำให้ในภารกิจต่างๆของท่านที่เกิดราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ ท่านต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะคะ ต้องมีในด้านของสติอยู่ตลอดเวลาค่ะ ลงไม้ลงมือทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ให้ไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะคะ ให้กลับมาอยู่กับสติอยู่ตลอดเวลาค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่ารีบมาก อย่ารีบร้อนนะคะ อย่าบุ่มบาม แล้วก็อย่าใจร้อนด้วยนะคะ เวลาเรา เอ่อเหมือนคำพังเพยนะคะ ช้าช้าได้พระเล่มงามนะคะ ดังนั้นไม่เร่งไม่รีบนะคะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์ เพราะว่าโดยโดยพื้นดวงของท่านที่เกิดราศีสิงห์แล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง กล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง และทำสิ่งใดก็พอคิดปุ๊บก็ทำปั๊บเลยในทันทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องทำไมคะ ไม่เร่งไม่รีบจนเกินไปนะคะ ท่านผู้ชมนะ ให้อยู่กับสติอยู่ตลอดเวลาค่ะนะนี่ค่ะ Knight of Swords นะคะต่อมาค่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ใบที่สองนะคะซึ่งไพ่ใบที่สองนี้จะอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระค่ะ ได้ไพ่ใบที่สองแล้วนะคะไพ่ใบที่สองอันนี้ก็คือไพ่ Queen of Cups นะคะโอ้โหอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระกระดุมพระก็คือในด้านของการเงินการทองนั่นเองค่ะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์มีเหตุให้ต้องติดต่อพูดคุยกับทางด้านสถาบันการเงินต่างๆนะและการติดต่อเจรจาการพูดคุยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะในไพ่บ่งบอกเลยว่าตัวท่านที่เกิดราศีสิงห์มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกวงการเลยนะคะโดยเฉพาะ จากสถาบันการเงินต่างๆค่ะนะและในไพ่ก็ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าตัวท่านที่เกิดราศีสิงห์เองสามารถดูแลควบคุมระบบบัญชีรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีเยี่ยมรวมทั้งในด้านของภาษีต่างๆด้วยนะคะซึ่งตัวท่านที่เกิดราศีสิงห์เองสามารถดูแลบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีสิงห์ไม่ขาดมือค่ะตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลยทีเดียวนะคะหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองดังนั้นเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีเลยสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านต้องเป็นไงให้มีในด้านของการโฟกัสในด้านของธุรกิจของท่านให้มากเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าธุรกิจของท่านจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ก็ตามนะคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบเลยนะว่าน้ำขึ้นให้รีบตักช่วงนี้การเงินการทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความอุดมสมบูรณ์ดีมากค่ะและที่สำคัญนะคะตัวท่านสามารถบริหารจัดการระบบบัญชีรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวท่านที่เกิดราศีสิงห์เห็นไหมคะโอ้โห เงินทองไม่ขาดมือแถมซ้ำยังได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากบุคคลในวงการสถาบันการเงินด้วยนะคะต่อมาค่ะ ดับเบิลยู ซี ใครใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบ นะอยู่ในตำแหน่งสหัชชะนะคะท่านผู้ชม ได้ไพ่ Three of Cups ค่ะวันนี้ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีสิงห์ด้วยนะคะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องมีในด้านของการติดต่อเจรจา การพูดคุยกับบุคคลในวงสังคมในแวดวงต่างๆของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ การปฏิสัมพันธ์การพูดคุยในด้านต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ รวมทั้งในด้านของการเดินทางไปเหนือร่องใต้ เดินทางไปต่างประเทศ การเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีนะคะ การติดต่อเจรจาการปฏิสัมพันธ์ในปลายทางก็ได้รับการต้อนรับ ได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากบุคคลที่อยู่ปลายทางค่ะ อันนี้คือ Three of Cups ค่ะ ท่านผู้ชม โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆนะคะ ดวงดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ หยิบไพ่มาสามใบเนี่ย มีความหมายดีทั้งสามใบเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูไพ่ในใบที่สี่นะคะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของพันธุค่ะ ได้ไพ่แล้วนะคะ Six of Swords บอกบ่งบอกให้ทราบว่านะคะ ในด้านที่อยู่อาศัยค่ะ ท่านผู้ชมนะฮะ ดังนั้นท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยต้องมีในด้านของการคอยดูแลทำความสะอาดนะคะ บ้านช่องห้องหอเนี่ยอยู่เป็นประจำค่ะ บางท่านงานยุ่งงานเยอะงานแยะนะคะ จนอาจไม่มีเวลาในด้านของการจัดฮวงจุ้ยที่บ้านให้เหมาะสมนะฮะ หรือมีการทำความสะอาดบ้านนะคะ ดังนั้นท่านที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงวันหยุดในช่วงที่ท่านมีโอกาสให้รีบกลับมาดูแลนะคะ ในเรื่องของฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยเนี่ยให้เกิดความเหมาะสมนะคะ ยิ่งพระยิ่งเจ้าเนี่ยดูแลให้ดีนะ ในตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามีข้าวของวางเกะกะอยู่ในบ้านของเรานี่นะคะ สิ่งข้าวของเหล่านั้นเนี่ยเขากีดขวางการเดินทางของเงินนะคะ ดังนั้นให้รีบเก็บใส่ลังใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ สิ่งใดที่เป็นข้าวของเก่าเก็บไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยให้จำหน่ายใจแจกไปเสียค่ะ เพื่อที่ว่าผู้ที่ได้รับสินค้าหรือสิ่งของนั้นเขาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ท่านผู้ชมนะฮะ และโต๊ะที่ทำงานของท่านใดเนี่ยโอ้โห งานเต็มโต๊ะไปหมดเลยแบบนี้ให้รีบเก็บใส่ลิ้นชักไว้ก่อน พองานชิ้นไหนเนี่ยถึงเวลาค่อยนำงานชิ้นนั้นขึ้นมาปฏิบัตินะคะ จะทำให้ตัวท่านเองมีในด้านของการความคิดสร้างสรรค์ที่ดี เวลาทำงานไม่มีความวิตกกังวลใจมองไปโหมีแต่งานเต็มโต๊ะเลย แต่ถ้าท่านหยิบขึ้นมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ท่านจะสามารถเนี่ยเรียงลำดับในขั้นตอนการทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถ create ความคิดในด้านของความคิดสร้างสรรค์ในด้านเกี่ยวกับด้านของการงานได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันค่ะ บนโต๊ะที่ทำงานนี้นะคะ ท่านผู้ชมควรจะมีต้นไม้เพียงสักต้นเดียวก็พอ อย่างเช่น ต้นไผ่กวนอิม ต้นพลูด่างเป็นต้นนะคะ เห็นไหมโอ้โห อันนี้คือ Six of Swords เขาขึ้นมานะคะดังนั้นนะคะท่านอย่าประวิงเวลานะคะให้รีบดำเนินการในทันทีนะคะท่านผู้ชมสำหรับสุขภาพพลานามัยของคุณแม่นะคะของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะในเดือนกรกฎาคมนี้บ่งบอกให้ทราบเลยว่าคุณแม่ของท่านอาจจะมีสุขภาพพลานามัยเกี่ยวในด้านของการปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกปวดบ่าปวดไหล่นะคะก็ดูแลสุขภาพพลานามัยของคุณแม่ให้มากเป็นพิเศษเกี่ยวกับในเรื่องของข้อและกระดูกค่ะนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยว บี ยี่สิบสี่ ใครใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปุตตะค่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะคะ โอ้โหได้ Three of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาบ่งบอกให้ทราบว่าสำหรับท่านที่มีลูกหลานนะคะลูกหลานไม่ดื้อนะคะเนี่ยนะมีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีสำหรับท่านที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารของท่านก็จะช่วยในด้านของการ ทำธุรกิจ ช่วยในด้านของ การบริหารจัดการ ให้กับท่านเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนะคะปฏิสัมพันธ์ต่างๆกับลูกน้องบริวารเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะและสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะหากท่านมีโครงการใหม่มีไอเดียใหม่หรือมีเรื่องราวใหม่ๆที่ต้องการจะสรรสร้างและลงมือทำนะคะในไพ่ก็แนะนำให้เลยว่าให้ตัวท่านนะคะนำตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะถึงแม้ว่าท่านจะมีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยดีพออยู่แล้วนะคะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยความรอบรู้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามีเรื่องใหม่ๆเนี่ยเข้ามาตลอดเวลาเลยทีเดียวดังนั้นไพ่แนะนำว่าท่านที่เกิดราศีสิงห์ต้องนำตัวเองเนี่ยนะคะ ไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานำตัวเองเข้าไปพบกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเฉพาะด้านในด้านนั้นๆนะคะ ใน ที่โค้ชครูบาอาจารย์หรือครูรู้หรือผู้ที่มีประสบการณ์ที่อยู่ในระดับแถวหน้าอยู่ในระดับท็อปนำตัวของท่านเองเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านี้นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะท่านที่เกิดราศีสิงห์โหแต่ไพ่สวยนะ Three of Pentacles นะคะเรียกว่าการจะทำอะไรเพิ่มเติมก็ตามในช่วงนี้นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จและก็ได้กำไรกำไรเนี่ยดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมต่อมานะคะเดี๋ยวบียี่สิบสี่ใครใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งค่ะ ไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของอรินะคะ โอ้โหได้ The Empress ไพ่ใบนี้สวยงามมากๆท่านผู้ชมคะและเป็นไพ่ที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยรู้สึกแบบชอบมากๆค่ะไพ่ใบนี้เขาจะมีในด้านของความอบอุ่นมีในด้านของความปลอดภัยมีในด้านของความรักนะคะโอ้จริงๆแล้วอาจจะครบ ตามกฎของมาสโลเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้นะคะชอบมากๆเลยทีเดียวค่ะไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดราศีสิงห์นี้นะคะต่อจากนี้ไปนะคะในด้านของความท้าทายในด้านของปัญหาและอุปสรรคต่างๆสิ่งที่ตัวท่านจะต้องเข้าไป แก้ไขนะคะเข้าไปปรับปรุงเป็นเรื่องง่ายแล้วนะตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างถูกดำเนินการไปได้อย่างง่ายดายเป็นตามลำดับขั้นตอนเป็นได้ดั่งใจปรารถนาของท่านที่เกิดราศีสิงห์เลยทีเดียวและในไพ่ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การผลักดันให้การสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆนี้กับท่านด้วยค่ะโอ้โหอันนี้คือ The Empress นะคะสวยงามมากๆไพ่ใบนี้นะคะดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีสิงห์ด้วยนะว่าช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นความท้าทายสิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆของท่านมันกำลังผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวท่านด้วยค่ะนะคะอ่าต่อมานะคะอันนี้คือ Ace of Cups ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะท่านผู้ชม เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของความรักของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะได้ Ace of Cups แบบนี้ก็สบายใจได้เลยทีเดียวนะคะท่านที่เกิดราศีสิงห์ไพ่บ่งบอกให้ทราบว่าความรักของท่านตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เป็นไงคะหวานชื่นมีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยและที่สำคัญนะคะคู่ครองของท่านคนพิเศษของท่านไม่ว่าท่านจะแต่งงานแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วหรือไม่ไม่ว่าท่านกำลังจะแต่งงานนะคะหรือไม่ว่าท่านกำลังเพิ่งจะเป็นแฟนกันนะเนี่ย มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนมีความเข้าอกเข้าใจกับท่านอย่างแน่นอนคู่และคนพิเศษของท่านนำเรื่องราวดีๆนำความเป็นกัลยาณมิตรดีๆมาสู่ตัวท่านนะคะเรียกว่าเข้ามาส่งเสริมกันนะคะเข้ามาส่งเสริมทำให้ชีวิตคู่เป็นไงคะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะคะโอ้โหไพ่สวยงามมากและสำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะท่านที่เกิดราศีสิงห์นะมีโอกาสได้พบคู่มีโอกาสได้พบคนพิเศษนะคะงานนี้รวมทั้งกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยและสำหรับท่านที่มีลูกน้องบริวารนะคะมี partner มีหุ้นส่วนนะเขาเนี่ยให้การผลักดันให้การสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจการงานหน้าที่การงานกับท่านได้อย่างเต็มที่ค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆดังนั้นนะคะท่านที่เกิดราศีสิงห์ท่านต้อง ดูแลเอาอกเอาใจใส่คนพิเศษ คนใกล้ชิด partner หุ้นส่วนที่อยู่รอบๆตัวท่านเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะ และไพ่นี้ใบนี้นะคะยังบ่งบอกรวมถึงบุคคลที่เป็นที่รักที่อยู่รอบๆตัวท่านด้วยนะคะกำลังมีเรื่องราวดีๆมาสู่ตัวท่านนะคะ การร่วมปฏิสัมพันธ์ในด้านต่างๆ เกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดความเจริญมั่งคั่งนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆต่อมาค่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ เขาจะอยู่ในตำแหน่งของมรณะค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะคะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์ โอ้โห ได้ Eight of Swords Eight of Swords หมายความว่าตัวท่านที่เกิดราศีสิงห์เองนะคะ การที่เราเนี่ยกำลังวิตกกังวลใจนะคะ หรือกำลังจมจ่อมอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานๆเนี่ยนะ มันทำให้เรารู้สึกเป็นไงคะ รู้สึกไม่ดีเลยเนาะ รู้สึกกังวลใจแล้วก็อยู่กับตรงนั้นเนี่ยไปตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ทำสิ่งใดก็ ยากเป็นเรื่องวุ่นยุ่งยากเป็นเรื่องวุ่นวายเนี่ยไปตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลยนะฮะ ดังนั้นในตอนเช้าๆนะคะ ตอนที่ท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยตื่นนอนขึ้นไปตอนเช้า ท่านต้องนอนอยู่บนเตียงอยู่สักพักหนึ่งนะคะ และท่านก็ นึกถึงเรื่องราวดีๆ อัพพลังงานดีๆนะคะ เข้ามาสู่ตัวท่าน เช่น การกล่าวคำขอบคุณบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ กล่าวคำขอบคุณในเรื่องของ พระอาทิตย์ แสงพระอาทิตย์ที่กำลังเข้ามาในบ้านของฉันนะคะ หรือกล่าวคำขอบคุณที่ในวันนี้ตัวท่านมีโอกาสได้พบกับความท้าทาย พบกับเรื่องราวดีๆ ตลอดทั้งวันนี้ ขอบคุณโอกาสและจังหวะดีๆ เข้ามาในชีวิตของท่านในวันนี้นะคะ ขอบคุณพลังงานดีๆ ที่ทำให้ตัวท่านมีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ กับบุคคลทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนในโลกใบนี้ได้นะคะ ท่านนึกถึงเรื่องราวดีๆ หรือท่านอาจจะมีรูปภาพสวยงามนะคะ เป็นภาพมงคลต่างๆ เป็นภาพที่ตัวท่านเนี่ยได้ติดไว้รอบๆนะคะ ภาพเหล่านั้นส่งเสริมในเรื่องของพลังงานดีๆ ให้กับท่าน ท่านมองภาพเหล่านั้นไปรอบๆห้องก่อนนะคะ ก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วหลังจากนั้นอาจจะไปสวดมนต์ไหว้พระที่ห้องพระซะก่อนนะคะ หรือท่านอาจจะไปวิ่งออกกำลังกาย รดน้ำต้นไม้นะคะ โอ้ยมีหลากหลายวิธีเลยทีเดียว ในการอัพพลังบวกให้กับตัวของเรานะคะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ เห็นไหม และในวันนั้นท่านก็จะมีในด้านของความเบิกบานใจ มีความสุขใจตลอดทั้งวันเลยค่ะ รับรองนะคะ Eight of Swords เขาจะหายไปค่ะ ต่อไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งของสุภะนะคะดูซิว่าได้ไพ่อะไร The Sun โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีสิงห์ด้วยค่ะไพ่ The Sun นี้นะคะท่านผู้ชมเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านผู้ชมเนี่ยเรื่องที่เป็นรู้สึกมีพลังงานไม่ดีรู้สึกมีพลังงานลบๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวท่านผู้ชมนี้นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้พลังงานลบๆพลังงานร้ายๆเหล่านั้นนะคะเขาจะออกไปจากตัวของท่านผู้ชมค่ะนะคะเขาจะไม่กล้ำกลายเข้ามาเลยนะคะและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้หากตัวท่านนะคะถือศีลกินเจ ถือศีลห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่งเป็นการดีกับตัวท่านค่ะเนื่องจากว่ามีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมีผู้บังคับบัญชาที่น่ารักให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวท่านเนี่ยตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เลยค่ะเห็นไหมคะนี่คือไพ่ The Sun โอ้โหอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมบ้านท่านใดนะมีหิ้งพระหิ้งเจ้าอยู่ที่บ้านนะคะต้องคอยนำฝุ่นออกนะตามหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ถือว่าการมีฝุ่นเยอะๆอย่างนั้นไม่ดีค่ะทำให้เงินทองเป็นไงคะเงินทองขาดไม้ขาดมือดังนั้นเนี่ยดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีท่านผู้ชมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะหากท่านมีเวลามีโอกาสไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตามสถานที่ต่างๆก็จะเป็นการดีกับท่านนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านของท่านนะคะแผ่บารมีเนี่ยไปทั่วบ้านเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมมีแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเข้ามายังตัวท่านนะคะและสำหรับท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านโซเชียลมีเดียต่างๆตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ธุรกิจการงานของท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกวงการค่ะโอ้โหสุดยอดดูไพ่ The Sun ต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งค่ะ ไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะนะคะ เดี๋ยวดูซิได้อะไรโอ้โหได้ Four of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชม Four of Pentacles ก็บ่งบอกให้ทราบว่าในด้านของธุรกิจการงานที่ตัวท่านกำลังดำเนินการอยู่นี่นะคะธุรกิจการงานเนี่ย ผลประกอบการเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะกำไรกำไรเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะคะมีเงินทองมั่งมั่งคั่งร่ำรวยค่ะโดยเฉพาะท่านที่คอยดูแลนะคะกิจการของตัวท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลามีการโฟกัสอยู่ในธุรกิจของท่านอยู่ตลอดเวลานะคะด้วยความอดทนด้วยความวิริยะด้วยความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจที่แท้จริงมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและมีการสร้างผลงานออกมาให้เป็นรูปธรรมประจักษ์กับสายตาของคนทุกๆคนในวงสังคมทุกๆคนในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ เห็นไหมธุรกิจกิจการงานของท่านดำเนินการเป็นในทิศทางที่ดีค่ะนะและจะเป็นอย่างนี้มั่นคงถาวรยาวนานตลอดไปนะจะไม่ยาวนานตลอดไปได้ไงท่านผู้ชมดูสิคะกอดเหรียญไว้แน่นเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้ของท่านเนี่ยอยู่กับท่านนานแน่นอนนะคะเห็นไหมโอ้โหขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีสิงห์ด้วยค่ะตอนนี้นะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์จบลงแล้วเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์ชาวออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์บียิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ